น้อง Baby Monster ยืนยันจากเข้าร่วมรายการ เอส บี เอส Gayo Daejeon ปลายปีนี้ค่ะ จะไปทำการแสดงช่วง ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ ปลายปีเกือบสิ้นปีพอดีนะคะเนี่ย ที่ Inspire Arena ค่ะ ก็จะเป็นสนามกีฬาในร่มนะคะ ในเกาหลีใต้นั่นเองเลิศมากๆ ยินดีด้วยนะคะน้องๆ รอติดตามความปังของ Baby Monster ได้เลย ทั้งเรื่อง Perform นะคะ การร้องจัดเต็มรวมถึงเรื่องของความสวย costume นะคะ ปลายปีนี้ระเบิดแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะล่าสุด Official Update ของ Baby Monster น้องแพรกับน้องโรด้านะคะ มาทำ Challenge Play Super Duper Love นะคะ น้องแพรกับหน้าม้าขี้เล่นสุดๆสองสาวน่ารักจริงๆ ต่อมาค่ะ คอนเทนต์เบมอนยังตามกันต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุด วาย จี Official ไอ จี อัปเดตได้มาอัปเดตโมเมนต์ของก็คือถ่ายด้วยกัน สาม คนก่อนหน้านี้เลยค่ะเด็กๆก็มากันรัวๆเลยนะจ๊ะแม่ๆก็ฝาก engage ให้น้องๆเบมอนด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นการยืนยันแล้วค่ะล่าสุดนะคะ โอ้โห รอติดตามความปังของ Baby Monster ได้เลย ซึ่งน้องๆก็เคยไปมาแล้วนะคะ ปีนี้ก็จะไปในฐานะที่แบบเติบโตขึ้นไปอีกนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้รอติดตามความปังของน้องๆเบมอนก็ได้เลย